การครั้งหนึ่ง แต่ไม่นานนักหรอกค่ะ แค่ปี 2025 เอง ณ ดินแดนที่เรียกกันว่า อุดมสุขแมนชั่น ห้องเลขที่ 5/14 ชั้น 3 คืออาณาจักรของคุณหนูมะลิ หญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ และมั่นใจว่ารักแท้ที่เธอเฝ้ารอ จะต้องมาในรูปแบบชายในฝันที่หลุดมาจากเทพนิยายอย่างแน่นอน มะลิปัดเศษขนมปังออกจากเสื้อยืดเก่าๆ พลางเลื่อนเมาส์ด้วยปลายนิ้วที่ทาเล็บเจลสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง เธอกำลังอ่านข้อความจากท่านเจ้าชายเอเดรียน ชายหนุ่มผู้ perfect ระดับ 10 ที่เธอเพิ่ง match เจอเมื่อ 3 วันก่อนบนแอปหาคู่สุดฮิต และในขณะที่ท่านเจ้าชายกำลังพิมพ์บอกรักมะลิ ด้วยภาษากุ๊กกิ๊กแบบเจ้าของธุรกิจน้ำมันระดับโลก ที่มีเวลาว่างมาจีบสาวในเมืองไทย มะลิก็ได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อ ชาตินี้เธอคงไม่ได้สัมผัสรสชาติกาแฟสตาร์บัคส์แพงๆ อย่างที่ท่านเจ้าชายดื่มแน่ๆ แต่ไม่เป็นไร เพราะอีกไม่นาน เธอก็จะได้เป็นเจ้าหญิงแล้ว ติงติ้ง ดังขึ้นจากโน้ตบุ๊กเก่าๆ และแล้วสารจากท่านเจ้าชายเอเดรียนก็มาถึง มะลิ ผู้มีความมั่นใจในตัวเองระดับ 10 เต็ม 10 เชื่อเสมอว่า รักแท้ต้องมีบทพิสูจน์ มะลิพูดกับตัวเองพลางกุมหน้าอก ตายแล้ว กรี๊ดกล่องสมบัติ เพชรของตระกูล ท่านเจ้าชายส่งสินสอดมาให้ฉันเหรอเนี่ย คนทั่วไปอาจจะสงสัยว่าทำไมเจ้าของบ่อน้ำมันถึงไม่มีเงิน 500 ดอลลาร์ หรือทำไมศุลกากรถึงรับเงินเป็นดอลลาร์แทนเงินบาท แต่ไม่ใช่กับคุณหนูมะลิค่ะ มะลิ ดีดนิ้วดังป๊ะ อ๋อ รู้นะ นี่คือบททดสอบไงล่ะ ท่านเจ้าชายกำลังลองใจฉันอยู่แน่ๆ เขาอยากรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงินหรือเปล่า เขาอยากรู้ว่าฉันพร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาไหม มะลิมองไปรอบห้องที่โทมๆของเธอ แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ท่านเจ้าชายคงไม่รู้หรอกว่าความจนน่ะ ฉันชินแล้ว แต่รักแท้เนี่ย ฉันไม่ชิน หัวเราะคิกคักกับตัวเอง นี่ถ้าฉันโอนไปนะ เขาต้องประทับใจในรักที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทนของฉันแน่ๆ ว่าแล้วมะลิผู้มั่นใจว่าตัวเองกำลังเล่นเกมจิตวิทยากับมหาเศรษฐี ก็รีบวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้า หรือเอากระปุกออมสินหมู ที่เธอเก็บหอมรอมริบไว้เผื่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกในชีวิตออกมา มะลิตะโกนอย่างมีความสุข รอเดี๋ยวนะคะ ที่รัก ควีนมะลิกำลังจะไปช่วยสมบัติของเราแล้ววู้ พนักงานธนาคารโอนไปต่างประเทศนะคะ ชื่อบัญชี มรจอห์นสโน เหลือบมองใบหน้ามะลิ แน่ใจนะคะ มะลิยืดอกอย่างมั่นใจ แต่แอบเสียงสั่นเล็กน้อย ค่ะ เพื่อน เอ้ย ญาติ ญาติห่างๆค่ะ เขารีบใช้เงิน อีกไม่นาน ฉันจะเหมาทั้งร้านเลยคอยดู และแล้วการรอคอยเที่ยวบินที่จะพาเธอไปสู่ดินแดนแห่งเทพนิยาย ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ดวงตาที่เคยเป็นประกายฝัน ตอนนี้ว่างเปล่า สับสน เธอไม่ได้ร้องไห้ เธอยังมั่นใจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด เธอหยิบมือถือขึ้นมากดเข้าแอปหาคู่ นิ้วสั่นๆ พยายาม search ชื่อเอเดรียนซ้ำๆ เมื่อเจ้าหญิงผ่านบททดสอบ เจ้าชายจะปรากฏตัวบนม้าขาว แต่ในโลกของอุดมสุขแมนชั่น บางครั้งการรอคอยก็ให้คำตอบที่เงียบงัน และเจ็บปวดยิ่งกว่าคำปฏิเสธใด ๆ หลังจากท่านเจ้าชายหายวับไป ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และหนี้บัตรเครดิตค่าโง่ คุณหนูมะลิก็เสียใจค่ะ เสียใจมาก มะลิพึมพำกับตัวเอง แววตามุ่งมั่นอย่างบ้าคลั่ง เจอแล้ว ไอ้เอเดรียน แกไม่ได้ชื่อเอเดรียน แกชื่อจอห์นสโนว์ในสลิปโอนเงิน แต่ในเว็บนี้แกชื่อมาคัส ใช้รูปเดียวกันเป๊ะ หลอกป้าที่เยอรมันไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน เธอแคปหน้าจอรัวๆ เอาไปแปะในไฟล์ PowerPoint ของเธอที่ตั้งชื่อว่า ปฏิบัติการล้างบางเจ้าชายกำมะลอ มะลิเสียใจมาก จนเธอตระหนักได้ถึงสัจธรรมข้อหนึ่ง สัจธรรมที่ว่า เทพนิยายน่ะ มันก็สนุกดี แต่การล่าแม่มด เอ้ย การล่าสแกมเมอร์เนี่ย มันสนุกกว่าเยอะ มะลิพูดใส่กล้อง เริ่มวิดีโอแรกของเธอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมะลิจับโป๊ะค่ะ กระแอมหนึ่งที การละครั้งหนึ่ง ฉันเคยเกือบจะได้แต่งงานกับเจ้าชายน้ำมันค่ะ แต่ติดอยู่นิดเดียว เจ้าชายดันไม่มีเงิน 500 ดอลลาร์ วันนี้มะลิจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมสินสอดของเขาถึงไปจบที่ไนจีเรียได้ ใครเคยเจอรูปนี้ยกมือขึ้นค่ะ เพราะพวกมันอาจขโมยเงินของเราไปได้ แต่พวกมันขโมยความมั่นของเราไปไม่ได้ มะลิเสียใจ จนเธอตระหนักได้ว่า เทพนิยายน่ะ มันไม่มีจริง แต่แก๊งมิจฉาชีพน่ะ มันมีอยู่จริงทุกแยกไฟแดงบนโลกออนไลน์ นี่ค่ะทุกคน สินสอดจากเจ้าชายน้ำมัน เธอเขย่ากระปุก เสียงเงียบกริบ เพราะอะไร เพราะมันคือค่าโง่ของมะลิเอง ค่าโง่ที่แพงกว่าค่าเทอมลูกอีก วันนี้มะลิไม่ได้มาขายฝัน แต่จะมาทุบความฝันของทุกคนที่กำลังเคลิ้มอยู่ ไอ้พวกที่บอกว่ารักคุณนักหนา แต่ไม่เคยแม้แต่จะวิดีโอคอลแบบเห็นหน้าชัดๆ ไอ้พวกที่บอกว่าส่งของขวัญล้ำค่ามา แต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน และที่ฮิตสุดๆ ไอ้พวกที่ชวนคุณลงทุนคริปโต ทั้งทั้งทุนหน้าอย่างคุณเนี่ย แค่โอนเงินผ่านแอปธนาคารยังผิดผิดถูกถูกๆเลย ความอยากหนีความจน ความเหงา ความอยากมีคนรักดีๆ มันไม่ผิดหรอกค่ะมะลิก็เป็น แต่มันจะผิดทันที ถ้าคุณยอมให้ความอยากพวกนั้น มาปิดตาคุณ จนมองไม่เห็นธงแดง หรือ red flag ที่มันปักท่วมหัวคุณอยู่ ในวันนั้น คุณหนูมะลิไม่ได้กลายเป็นเจ้าหญิงของใคร แต่เธอกลายเป็นอัศวินในห้องเช่า5/14 ที่คอยปกป้องเจ้าหญิงองค์อื่น ๆ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเจ้าชายกำมะลอ เหมือนที่เธอเคยโดน รักแท้ในโลกออนไลน์น่ะ มันอาจจะมี แต่มันไม่เคยมาในรูปแบบของการโอนเงินค่ะ
เรื่องไหนจริง เรื่องไหนโป๊ะ เดี๋ยวเจ๊เล่าให้ฟัง นี่คือช่องเจ๊จับโป๊ะ